เจ็ดลบห้าเท่ากับ สอง สิบลบห้าเท่ากับ ห้า หกลบสองเท่ากับ สี่ แปดลบหกเท่ากับ สอง เก้าลบสองเท่ากับ เจ็ด หกลบสามเท่ากับ สาม เก้าลบแปดเท่ากับ หนึ่ง แปดลบสามเท่ากับ ห้า สิบลบหกเท่ากับ สี่ เจ็ดลบสี่เท่ากับ สาม เก้าลบสี่เท่ากับ ห้า สี่ลบสองเท่ากับ สอง ห้าลบสี่เท่ากับ หนึ่ง แปดลบห้าเท่ากับ สาม เจ็ดลบสามเท่ากับ สี่ เก้าลบหกเท่ากับ สาม หกลบสี่เท่ากับ สอง สิบลบสามเท่ากับ เจ็ด ห้าลบสามเท่ากับ สอง สิบลบเจ็ดเท่ากับ สาม
ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Learn and Song ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ